สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูไฟคริสต์มาสกันนะครับก็จะเป็น ไฟประดับต้นคริสต์มาสนะครับเป็นสีสันแห่ง ท้ายปีนะครับสำหรับ ช่วงเทศกาล ระหว่างคริสต์มาสกับปีใหม่นะครับก็จะมีสีสันนะครับให้ได้ ดูกันนะครับสำหรับปีนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีไฟประดับคริสต์มาสกันนะครับตรงบริเวณสี่แยกอโศกนะครับที่จะพาทุกคนไปดูกันวันนี้นะครับเขาก็จะมีการจัด ประดับไฟคริสต์มาสนะครับต้นไม้คริสต์มาสประดับไฟขนาดใหญ่ไว้นะครับ ตรงบริเวณห้างเทอร์มินอล21นะครับบริเวณสี่แยกอโศกสุขุมวิทแห่งนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปเดินดูกันนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้นะครับทาง เข้าห้างนะครับก็จะเจอกับ ทีมงานวัดก่อนนะครับ ทางห้างก็จะมีการจัด ไฟประดับ นะครับแล้วก็ธงสามเหลี่ยมประดับนะครับ ทีมงานวัดนะครับให้ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็จะมีการ ตั้ง งานศิลปะนะครับเกี่ยวกับงานวาดนะครับธีมงานวัดให้ทุกคน ได้มาดูนะครับแล้วก็สามารถถ่ายรูปกันได้นะครับ ก็จะเป็นธีม ภาพของศิลปินต่างๆนะครับ ที่จะมาตั้งโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับ เดินลงไปด้านล่างนะครับก็จะไปเจอกับ นะครับต้นคริสต์มาสนะครับขนาดใหญ่ที่ประดับไฟนะครับ เอาไว้ให้ ทุกคนได้ถ่ายรูปกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็ จะมีการจัดขึ้นทุกๆปีนะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณ ใต้รถไฟฟ้านะครับอโศกนะครับซึ่งสถานีนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางนะครับไปรถไฟฟ้าใต้ดินได้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ประดับ ไฟคริสต์มาสขนาดใหญ่นะครับให้ทุกคนมาถ่ายรูปกันในทุกๆปีนะครับ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปเดินดูรอบๆนะครับว่า ต้นไม้ประดับไฟคริสต์มาสจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมีโอกาสก็ไปนะครับถ่ายรูปกันนะครับตรงบริเวณสี่แยกอโศกนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมีที่ไหนจะพาไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ